สามพัน สามถึงสี่พันต่อบัญชี บัญชีมีปัญหาก็เปลี่ยนใหม่ แล้ว
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีบัญชีเปิด
เลยออกมาพอทีนี้มาทำมันก็เลยมาทำแบบ
ประมาณสองปี
ปีกว่า สองปีถึงไหม
ไม่ถึงพี่
คือเราเราหาลูกค้าด้วยกันยิง ad ยิง ad ผ่าน Facebook อ่าแล้วก็ สร้างเพจเพจของเรา แล้วเวลาลูกค้าโอนเวลาลูกค้าโอนเนี่ยเราก็ให้ให้ รายละเอียดในการโอนผ่านผ่านทาง ไอ้หน้า ad ไปใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยลูกค้าโอนทีแรกเนี่ยมันมันต้องโอนเท่าไหร่บ้าง
สามร้อยบาทครับ
สามร้อยโปร สามร้อยห้าร้อย
ครับแล้วแต่เขา
พันห้าสูงสุดเท่าไหร่
ไม่มีไม่เยอะพี่มากกว่าสามร้อย
สามร้อยห้าร้อยพันพันพันห้าใช่ไหมคือที่ที่พี่เห็นในในเนี่ยมันมีโปรสามร้อยห้าร้อยพันห้า
ใช่มีแค่แค่โปรเสนอไปครับแต่ส่วนมากเขาจะเล่นสามร้อย
อ่าแล้วทีเนี้ยพอพอเรื่อง เรื่องที่ลูกค้าจะถอนทำไมต้องโอนเพิ่มสามพัน
ก็หมายถึงว่าขอทุนเพิ่มเล่นเพิ่ม
ขอทุนเพิ่ม
อืม
แล้ว สามพันเนี่ยเสร็จแล้ว เบ็ดเสร็จแล้วโอนให้เขา คืนเท่าไหร่
ก็โอนตามยอดที่เล่นได้
เล่นได้เท่าไหร่
สมมติผมจะเอาไปเล่นแล้วแล้วก็เล่นแล้วก็เสียอะไรนั้นประมาณนั้นนะพี่
อืมก็เลยไม่ได้โอนคืน
ครับเล่นเสียในเว็บหมดแล้วไงพี่โอนไม่ได้
อ๋อ
อืมแล้วผ่านผ่านเว็บ ผ่านเว็บของคนอื่นเขา ลูกค้าได้ยอด ได้ยอด เกินเท่าไหร่นะที่เราจะไม่โอนให้เขา
ประมาณหมื่นขึ้นมั้ง
ประมาณคือหลักหมื่นนี่คือไม่โอนแล้วไม่โอนแล้วถ้าถ้า ลูกค้าชนะพันโอนไหม โอนให้
บางบางทีโอนบ้างบางที
เลี้ยงเลี้ยงไว้บ้าง
เลี้ยงเลี้ยงได้บ้าง
อืม
ก็ตอนนี้นี่ลูกค้าทักมาเยอะเลยนี่
ลูกค้าเดิมพี่รวมถึงลูกค้าเดิมๆ
ลูกค้าเดิม
ครับ
แล้วลูกค้าเดิมเนี่ยเราเลี้ยงเขาไว้ยังไงอ่ะ
ก็บางทีเขาก็ผมก็คุยกับเขาว่าอยากเล่นต่อไหมอะไรแบบนั้นอะไรเขาก็เล่นต่อนะบางคนเขาติดการพนันนะพี่เขาเล่นเองไม่ได้
อืม แล้ว แล้วที่ แล้วที่พี่ถามอ่ะว่า ป้าป้าอะไรนี่ที่พี่ดู เฟซป้าป้านี่ไม่เห็นดูบ้างเลย
บ้า เขาก็ติดการพนันนะพี่
เขาอยากได้ พันหนึ่งนี่แต่เราไปหลอกเขาสามพันห้าพันเลย
ก็หลอกเขาไม่ผมไม่ได้เชิงหรอกเขาก็ถามว่าเล่นจะเล่นอยากเล่นต่ออะไรอีกไหมเขาก็อยากเล่นหนูว่าแนะนำทุนไปอะไรแบบนั้นเลย
อืมสุดท้ายเขาก็ไม่ได้
เราบางทีเราเล่นเสียแล้วนะพี่
เราเล่นจริงหรือเปล่า
เล่นจริงนะพี่
เล่นเล่นไปเว็บคนอื่นไปเล่น ได้ก็ไม่ให้
ได้เขาบางทีผมเล่นเสียซะมากกว่า
แบ่งแบ่งก็แบ่งแบ่งเขามั่งอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
ทำทำกับ ครูน้องน้องชายเราสองคน คนอื่นมีไหม
มีจ้างน้องก็ทำรูปมั่งอะไรบ้าง
แล้วก็อีก อีกคนนึงก็ก็คือทำแบบ
อยู่อยู่อยู่สตูล
แค่แค่ทำเป็น หน้าเพจหน้าอะไร
แต่งรูปอะไรแบบนั้น
แต่งรูปให้ แล้วเราจ้างเขาไหมฮะที่ที่จับมาด้วยนี่
ก็ก็ทำกับผมไหมเราแบ่งกันอะไรแบบนั้น
อ๋อแบ่งแบ่งกัน แล้วบัญชี บัญชีนี่ใครเปิดให้เรา
ผมไม่รู้จักเจ้าของบัญชีก็ไปหาเปิดเปิดเอา เจ็ดพันแปดพัน
เดือนเดือนนึงประมาณยอดเท่าไหร่
เดือนหนึ่งก็ถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วบางทีได้สามแสนหักค่าใช้จ่ายประมาณสองแสนแปดด้วย แปดวันแปดวันละประมาณ
ก็คือ
หกพันถึงแปดพันบาท
เอ่อเดือนหนึ่งตกเราเราทำเงินได้ประมาณสามแสน
ครับค่าค่าใช้จ่ายก็เหลือประมาณ แสนกว่าบาทไม่ก็สองแสนประมาณ
ประมาณแสนสองแสนอยู่นี้นะประมาณก็ก็ ก็ได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับพี่
เป็นของใครตัวเว็บที่เรา
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบครับพี่
ไม่ใช่ไม่คือเราเราไป
อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
เราไปพ่วง ไปหาเกาะมาหรือไง
มันมันเหมือนที่ผมบอกกับพี่ทางคือทางเข้าหลักมันเป็นทางเข้าหลักของเขา
อืม ก็ ที่ทำนี่
ไม่ไม่ไม่รู้ครับพี่
ที่บ้านรู้ไหม พ่อแม่เรา
ก็ รู้แต่ไม่ได้รู้ว่าเป็นแบบนี้
อ๋อไม่ได้มันเรา แต่แฟนรู้ไหม
แฟนรู้ครับแต่ไม่ได้รู้ว่าเป็นแบบนี้ผมไม่ค่อยให้แฟนเลี้ยงลูกอย่างเดียว
อืมไม่ อืม ไง
ก็ชวนมานะ ชวนผมไปทำกับข้าวสองคน
อืมโอเคก็นี่ไงกัน แฟนแจ้งให้แฟนทราบแล้วนะแฟนมานั่งดู
แจ้งให้แฟนทราบยังไง
ก็การเราอ่ะพี่ทุกพี่แจ้งข้อหาไปแล้วเมื่อกี้พี่แจ้งข้อหาก็คือร่วมกันจัดให้มีการเล่น หรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมเพื่อให้ผู้อื่นเข้าเล่นพนัน ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะโดยผิดกฎหมายแล้วก็อีกข้อหาหนึ่งของเราก็คือใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้อื่นโดยไม่ชอบสองข้อหาของเรา ส่วนน้องเนี่ยอ่าตัวภูเนี่ย มันกดตังค์ไหม
ไม่ครับ
ไม่ได้กดนะงั้นภูก็จะโดนข้อหาเดียวคือชักชวน นะของเราก็เป็นสองข้อหา ใช้บัตรของคนอื่น นะ